สวัสดีครับในปัจจุบันนี้นะครับเราได้เห็นทางเลือกนะครับในเรื่องของอาหารในอนาคตเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยมีผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองหรือต่างประเทศเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในการพัฒนาแล้วก็วิจัยอาหารในอนาคตใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากแมลงหรือจากพืชต่างๆนะครับก็ได้ออกมาในหลากหลายรูปแบบเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับสองเชฟนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเชฟที่เขาดูแลในเรื่องของอาหารในอนาคตเหมือนกันนะครับใส่ใจว่าในอนาคตเราจะนำเอาวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นของประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดได้อย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาติดตามกันในรายการ Burin Journey ในวันนี้ครับก่อนอื่นเนี่ยคงจะต้องถามเชฟหนุ่มก่อน
ครับ
นะครับถึงที่มาที่ไปของการร่วมงานกันกับเชฟเคอร์ติสว่ามีการร่วมงานกันในส่วนของ Mah Noi Food Lab เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอ่อจริงๆก็เราเคยมีโอกาสร่วมงานกันกับเชฟเคอร์ติสเขาเมื่อประมาณเกือบสี่ปีก่อนที่เพราะว่าตอนนั้นเขามาเหมือนมาฝึกงานมา
ครับ
observe กับที่ที่ร้านแล้วก็คุยถูกคอเราก็คิดว่าแบบสไตล์การทำงานหรือมุมมองในการเอ่อมองอาหารหรือวัตถุดิบอะมีความคล้ายกัน
ครับ อืม
แล้วก็เคยคุยกันแบบเหมือนว่าแบบเฮ้ยมันคงดีเนาะถ้าเกิดเรามีโปรเจกต์ที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นแล้วเรามาสามารถเอ่อใช้เทคนิคการหมักดองหรือการถนอมอาหารที่ที่ไม่ใช่แค่มีอยู่ในวัฒนธรรมอาหารไทยเท่านั้นหรือ
ครับ
เราสามารถแบบใช้เทคนิคจากชาติอื่น
อืม
ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันคงจะดีแล้วก็อันนั้นก็คุยกันเล่นๆเปล่าๆแล้วก็จนเชฟเขาก็ได้ไปทำงาน
ครับ
อ่ากลับไปทำงานที่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาเลยทักมาแบบเออยังยังสนใจจะทำอยู่ไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องดีแล้วก็ก็มองมองว่าแบบเราก็มองว่าในช่วงโควิดที่มันเงียบๆอ่ะเราคิดว่าเริ่มทำโปรเจกต์แล้วก็เริ่ม
อืม
research เริ่มทดลองน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเพราะว่าถ้าเกิดมันโควิดมันมันเริ่มซาเนี่ยมันจะกลับไปยุ่งการที่เราจะได้โฟกัสกับสิ่งนี้มันก็อาจจะแบบหายไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเป็นเป็นที่มาที่ว่าได้กลับมาร่วมงานทำทำงานด้วยกันอีกนั่นก็
อืม กันอีกรอบ
ใช่ก็ประมาณแบบเจ็ดเจ็ดเดือนก่อนใช่ครับ
ครับอ๋อเพิ่งจะร่วมงานกันเจ็ดเดือนก่อนเอง
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม Chef Curtis, why are you interested in Thai food and ingredients for local ingredients?
Right. Well, I think there's such a, a deep history um, with the ingredients, especially in Isan, that initially um, drew my focus to there. Um, and the, the longer I've stayed, um, the more research we've done, I've just kind of gone deeper and deeper. And it seems like um, there's so much we can do um, with these kind of rare and um, under, underutilized ingredients that um, we're finding from the jungle and other areas.
อื
Mm.
So you are interested to digging down of the ingredients and also maybe Thai herbs as well, right?
Yeah, definitely herbs, uh, insects, vegetables, every everything really.
อืม
Yeah.
แล้วจริงๆ Mah Noi Food Lab เนี่ยเรารวมตัวกันเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ในการทำเนี่ยเราอยากจะทำออกมาเป็นทำอะไรบ้างครับ
คือ เริ่มเลยคือเราอยากสร้าง รสชาติใหม่ๆ จากวัตถุดิบท้องถิ่น แต่โดยส่วนตัวผมมี vision แล้วก็ความฝัน เล็กๆตั้งแต่ตอนเริ่มทำทำทำร้านอาหารแล้วนั่นก็คือร้านซาหมวยซันคือว่า เราอยากเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เป็นเทคนิคในการทำอาหารก็ดีที่มันเกิดขึ้นในครัวอะไรเงี้ยถ้ามันคงจะดีเนาะถ้าวันหนึ่งอ่ะเราสามารถ นำสิ่งเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้กับ
อืม
คนข้างนอกได้แล้วก็ถ้าเขาสามารถทำตามแล้วก็ เกิด ผลลัพธ์ คล้ายคลึงกันเหมือนกับที่เราทำได้ เรา มีความเชื่อว่ามันสามารถกลายเป็นภูมิปัญญาได้
อืม
อันนี้อันนี้คือความความฝันส่วนตัว
ครับและอยากจะให้เป้าหมายสูงสุดของ Mah Noi Food Lab คือเราอยากจะได้อะไรครับเป็น Product หรือได้เป็น
คือ เราเราอยากเราอยากให้พอพอเมื่อมันมีแนวคิดในนั้นเสร็จปุ๊บอะเอ่อพอ เราทำ Mah Noi Food Lab กันขึ้นมาเนี่ยก็คือเราสร้าง flavor ใหม่ๆจากวัตถุดิบ ท้องถิ่น ที่เริ่มจากอีสานก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เรามองว่า ถ้าเราสามารถเอาสิ่งเนี้ยไปเผยแพร่ให้สู่สาธารณชนได้โดยโดย เป็นในรูปแบบ Product ที่เขาสามารถ เปิดขวดแล้วเหยาะใช้ได้เลย อย่างเช่นแบบน้ำปลาจากแมลงหรือว่า น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ท้องถิ่นหรืออะไรเงี้ย มันเป็นการที่แบบ educate ผู้บริโภคไกลๆผ่านผ่านช่องทางของเวลาคนมาทานอาหารที่ร้านซาหมวยซัน
อืม
ว่าแบบเนี่ยนะเราใช้ เครื่องปรุงอันนี้นะ ถ้าอยากถ้าถ้าเกิดลูกค้าเขาชอบแบบเฮ้ยอร่อยจังอยากเอาไปทำกินที่บ้านอะไรเงี้ย เราคิดว่าอ่าเนี่ยเรามีนะลองเอาไปทำดูไหม
คือมีที่มาที่ไปมีหลักทฤษฎีรองรับแล้วก็รวมไปถึงคุณค่าของอาหารต่างๆเราสามารถที่จะพูดอธิบายให้คน
ใช่ ใช่ครับ
ฟังได้
ใช่ครับ
ได้เข้าใจได้แล้วเขาสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ต่อด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเรามองว่าอ่า เพราะจริงๆคือเราเคารพภูมิปัญญาแต่คราวนี้คืออ่า
ครับ
เรามองว่าโลกโลกมันหมุนอยู่เรื่อยๆมันเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆคราวนี้
ครับ
วิธีการที่ จะรักษาภูมิปัญญามันอาจจะต้อง มีวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอวิธีการสื่อสารแบบที่แตกต่างจากแบบเดิม
อืม
แล้วเรามองว่าแบบเออถ้ามันถ้าภูมิปัญญาเหล่านั้นอ่ะมันอยู่ในรูปของ Product หน้าตาใหม่ๆมันก็ยังสามารถแบบ
อืม
พาสิ่งเหล่านั้นไปได้ด้วยนะครับ
ครับอื After working together as Mah Noi Food Lab for seven months, right? So what are the most interested things that you found out from the research?
Oh, that's a that's a great question. Um, I think um, one of one of my favorites is um, making the tortilla from the jackfruit seeds. So this is a totally like a, a a product that gets wasted. The seeds, they're all they're oftentimes just thrown away. So but we see the seed and it has so many nutrients and so much potential. So we took it back to the lab and we uh, trialed it a few different ways, and we landed on uh, nixtamalizing it
Mm.
by um, cooking it in a basic solution to change its uh, molecular makeup.
Wow.
Um, and what, what ended up happening is you can take the seeds, which are quite grainy, and you can then knead it into a dough and roll it into a shape.
Uh-huh.
Um, so for me, that was quite a
Wow.
quite a success. Yeah.
So have you researched for the nutrition of the seed as well?
Yeah, definitely. So when we uh, when we source a product, a unique product, we bring it into the lab and then we do some research on it. We look at the molecular makeup, the protein content, how much sugar it contains, and then through that information, we're able to determine what direction we take it in in fermentation.
Oh. So what have you learned from the research of the jackfruit seed? So what will it use for the future food?
Right. Well, I think it's uh, it, it contains um, quite a lot of nutrients and, and protein, but again, it's kind of hard to access in its raw form.
Yes, that's right.
Even just boiling it, it's still, you kind of lose some nutrients. So by, um, by soaking it in the alkaline solution, it's able to unlock a lot of these nutrients for um, consumption,
Oh.
uh, as well as change the form of it. So it's a little bit more, um, more approachable to eat.
Mm-hmm. Oh,
Yeah.
interesting.
Mm.
Not ไม่ไม่เพียงแค่เม็ดขนุนได้ข่าวว่าก็มีอีกหลาย
อือฮึ
ๆ อย่างที่เราได้ได้ได้ค้นพบจากการ
ใช่ครับ
research ภายในระยะเวลาเจ็ดเดือนนี้มีอะไรอีกบ้างครับ
ครับ โอ้อืม
ความรักก็เช่นกัน